หลายคนนะครับก็เอาโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยไปเทียบกับโครงการคนละครึ่งของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ก็ต้องบอกว่าของคนละครึ่งเนี่ยมันใช้ได้เยอะกว่า แล้วมันก็เรียกว่าเป็นการ ก็กระตุ้นเศรษฐกิจเหมือนกันอะเออแล้วก็ลดค่าใช้จ่าย เพราะว่า รู้สึกว่าเงื่อนไขในการใช้งานเนี่ย ดีกว่าเยอะเลย คนละครึ่งอะแทบจะไม่มีข้อจำกัดเลย ใช้ร้านนวดวินมอเตอร์ไซค์แท็กซ่งแท็กซี่อะไรคุณใช้ได้หมดแหละ ใช้ได้ทุกร้านเลย ขอแค่ลงทะเบียน อืม เพราะฉะนั้นน่ะมันก็ แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง ตอนนั้นเนี่ยเอ่อสิ่งที่ ไม่ได้ ให้กับคนละครึ่งนั่นก็คือว่าคุณไม่สามารถไปใช้กับ เซเว่น อีเลฟเว่น ได้นะ บุญบาปชอบไปบูลลี่นายกตู่นะว่าไปเอื้อเจ้าสัว เขาไม่ให้ใช้ในเซเว่นนะจ๊ะจำได้เปล่า ห้องห้างใช้ไม่ได้นะ มันก็เป็นการช่วย เอส เอ็ม อี แบบตัวเล็กตัวน้อยแบบจริงๆนะ ถ้าเอาไปเทียบกัน แต่อย่างที่บอกครับ มันไม่เหมือนกันเนาะ โครงการมันไม่เหมือนกัน อันนี้เนี่ยเขาเน้นเรื่องของการสร้างโครงสร้างพื้นฐานเรื่องดิจิตอล ก็จะน่าจะเกณฑ์คนเข้ามาสู่ระบบภาษีแหละด้วยส่วนหนึ่ง เพราะว่ามันก็มีเงื่อนไขว่าถ้าใครเนี่ยจะต้องการเอาเงินดิจิตอลเนี่ยแลกออกมาเป็นเงินบาทเนี่ยก็ต้องอยู่ในระบบฐานภาษีนะครับ คุณไม่ต้องจดแวตก็ได้นะ แต่ว่าคุณต้องอยู่ในฐานระบบภาษี พอนึกออกเนาะ